เคล็ดลับแต่ไม่ลับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำให้ต้นมะนาวติดดอกได้ง่ายๆ เพราะว่าตอนนี้ต้นมะนาวบ้าใบมากเลยครับ ออกแต่ใบ ออกแต่ใบอยู่ตลอดเวลา เราจะมีวิธีการทำอย่างไรครับ หรือวิธีการแกล้งต้นมะนาวอย่างไร ให้ต้นมะนาวที่ออกแต่ใบแบบนี้นะครับ กลับมาติดดอกได้และออกผลได้ สวัสดีครับทุกท่าน และที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้เมื่อต้นมะนาวที่เราปลูกนะครับ บ้าใบไม่ออกดอกเลยครับ เราจะมีวิธีการทำอย่างไรครับ ตามมาดูกันอีกทีนึงครับ ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเราปลูกต้นมะนาวไปแล้ว ต้นมะนาวไม่ติดดอกเลย แต่ออกแต่ใบแบบนี้ แตกยอดอ่อนอยู่ตลอดเวลา เราจะมีวิธีการทำแบบนี้กับต้นมะนาว โดยวิธีการแกล้งต้นมะนาว ต้นมะนาวที่บ้านของเรานะครับ เป็นแบบนี้บ้าใบมากๆ ไม่ออกดอก ออกแต่ยอดอ่อนนะครับ เราวิธีการแกล้งต้นมะนาว โดยการใช้มือเปล่าของเรานี่ครับ มือเปล่าของเราสามารถทำให้ต้นมะนาวออกดอกได้ แต่ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะครับ มีกรรไกรก็ใช้ได้นะครับ โดยการใช้กรรไกรนะครับ ตัดไปที่กิ่งของต้นมะนาว ลิดใบออกให้หมดนะครับ ตรงที่ไม่มีประโยชน์แบบนี้ครับ ทุกท่านเคยไหมครับ ต้นมัมเบอรี่หรือต้นหม่อนที่บ้านของเรานะครับ แตกแต่ยอดอ่อนไม่เคยติดดอกและออกผลเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดยอดครับ ตัดยอดของต้นหม่อนออกนะครับ ต้นหม่อนจะกลับมาติดดอกและออกผลได้แบบง่ายๆ เราก็ทำคล้ายๆกันเลยครับ ถ้าเกิดว่าต้นมะนาวเป็นแบบนี้นะครับ เราตัดยอด ตัดยอดออกเลยครับ ทุกยอดเลยครับ และลิดใบออกให้มากที่สุดครับ เรามาทำกันเลยครับ แตกยอดอ่อนมากๆนะครับ ตัดออกเลยครับ ไม่ติดดอกนะครับ ตัดเลยครับ บ้าใบใช่ไหมครับ ตัดเลยครับ นี่ครับ ตัดยอดออกให้หมดแบบนี้ และใบนะครับลิดออกเลยครับ แต่ถ้าใครไม่มีกรรไกรนะครับ เราใช้มือเด็ดเลยครับ แต่ต้องใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าต้นมะนาวมีหนามเห็นไหมครับ หนามคมๆแบบนี้อาจจะทิ่มมือเราได้ครับ เด็ดออกใบออกเลยครับ ให้เหลือเฉพาะด้านบนแบบนี้ก็พอนะครับ นี่แบบนี้ก็พอครับ เดี๋ยวเรามาเด็ดใบมะนาวออกกันก่อนนะครับ เราจะตัดให้เหลือเฉพาะส่วนยอดนะครับ ใบ ตัดออกให้หมดเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ในวิธีการแกล้งต้นมะนาวที่แตกแต่ยอดอ่อนนะครับ ไม่ติดดอกเลย เราตัดยอดออกก่อนครับ และลิดใบออก นี่ครับ ตัดให้เหลือเฉพาะด้านยอดขนาดนี้นะครับ อีกไม่นานต้นมะนาวของเรานะครับ จะเริ่มมาออกดอกได้ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ต้นมะนาวนำน้ำเลี้ยงนะครับ มาสู่ใบทั้งหมดนะครับ ต้นมะนาวก็จะงามแต่ใบ แต่ถ้าเกิดว่าเราลิดใบออกให้หมดแบบนี้ และเหลือเฉพาะใบสำหรับสังเคราะห์แสงด้านบนนะครับ ต้นมะนาวก็จะกลับมาติดดอกได้ง่าย ๆ เลยครับลิดใบออกให้เกือบหมดเลยครับ เราอย่าไปกลัวว่าต้นมะนาวตายนะครับ ต้นมะนาวไม่ตายแน่นอนครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์ในวิธีการแกล้งต้นมะนาวแบบนี้นะครับ ถ้าต้นมะนาวภายในบ้านของเราไม่ติดดอกเลยนะครับทำแบบผมได้เลยครับ ต้นมะนาวจะกลับมาติดดอกได้ง่าย ๆ และติดผลจำนวนมากเลยครับ นี่ครับทำแบบนี้ได้ผลดีมาก ตัดเลยครับ ส่วนยอดตรงไหนที่เป็นยอดนะครับ แตกยอดอ่อนง่ายตัดออกเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราจะลิดให้เหลือประมาณนี้เห็นไหมครับ จะเหลือใบด้านบนในแบบนี้ก็พอครับ ตรงไหนที่เป็นยอดนะครับ ตัดออกเลยครับ มาดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมได้เด็ดใบมะนาวออกเกือบหมดจนใบมะนาวนะครับ ทั้งต้นบางมากแบบนี้นะครับ คือวิธีการแกล้งต้นมะนาวนั่นเองครับ เมื่อเราปล่อยไว้แบบนี้นะครับ อีกประมาณ 2-3 เดือน ต้นมะนาวจะเริ่มติดดอกให้เราเห็น และติดผลจำนวนมากเลยครับ ด้วยมือเปล่า โดยการทำให้ต้นมะนาวติดดอกได้ด้วยมือเปล่ากันเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องวิถีไทย p.channel ในเรื่องการเกษตร และได้ประโยชน์มากเลยครับ วิธีการแกล้งต้นมะนาวที่บ้าใบไม่ติดดอกเลย เด็ดใบออกให้เกือบหมดเลยครับ และต้นมะนาวจะกลับมาติดดอกได้ ติดผลดกเลยครับ